เศรษฐกิจและสังคม พร้อมคณะท่านผู้บริหารท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานนิทรรศการไทยแลนด์เมืองอัจฉริยะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เกียรติยืนขึ้น ร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อ
และสังคม ก็ในส่วนของ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ในส่วนของ ที เซ นะครับคุณเดนะครับแล้วก็ Messe Frankfurt เป็น partner ใหม่ของเราในการทำงาน เราได้ขอความแสดงความยินดีกับทางส่วนของ partner ใหม่ของเราคือ Messe แฟรงก์เฟิร์ตนะครับในการเข้ามาร่วมการจัดงาน Secutech Thailand ตรงนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็งานของเราในวันนี้นะครับขอบคุณท่านผอ.ณัฐพงศ์ของดีป้าขอบคุณทาง ที เซ นะครับที่ร่วมงานกันมาโดยตลอด และก็ Messe Frankfurt นะครับ New Partner Thank you ครับขอบคุณนะครับ
Your right, and คุณ Nuttapong, and คุณ Dujay, and คุณ Sakchai. And good morning to our distinguished guests and members of our industry association and member of our press. Good morning. Uh, the strong demand for integrated solutions that connect security, safety, and resilience with smart city development.
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล คุณศักดิ์ชัยภัทรปรีชากุล กรรมการบริหารบริษัท เอ็น ซี ซี Management and Development จำกัด คุณเรจิน่าชัย ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเมสเซ่แฟรงก์เฟิร์ตจำกัด สำนักงานไต้หวัน ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนครับ ในนามของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม และนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ที เซ ผมเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการผลักดัน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่เกิดขึ้น ภายใต้การจัดงาน Thailand Smart City Expo
เลขาท่านรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ผู้แทนจากทางเมสเซ่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็ทาง เอ็น ซี ซี แล้วก็ทางเพื่อนเรานะครับ ทีเซนะครับ ทั้งหมดฐานะเลขานุการการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ เราขับเคลื่อนในบริบทของ ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทย แต่ขับเคลื่อนในบริบทของอาเซียน บริบทของโลกนะครับ เราพยายามขับเคลื่อนในมิติของการยกระดับท้องถิ่นที่เป็นเมืองเล็ก เมืองกลาง เมืองใหญ่ ทั้งเทศบาล ทั้งจังหวัด หรือแม้แต่การปกครองท้องถิ่นนะครับ เราพยายามขับเคลื่อนในมิติของการหา tech ที่มีมาตรฐาน ทั้ง functionality security เมื่อเช้าได้รับการเน้นย้ำทางด้าน security โดยท่านรัฐมนตรีนะครับ เพื่อไปใช้อย่างถูกต้องและ
ผู้เกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผอดีป้านะครับทาง ที เซ N C C and um, Miss Regina. As a representative of the Prime Minister, I'd like to say it's a pleasure to have you here and it's an honor. Uh, จริงๆ ทีแรกก็มีหลายอย่างที่จะนำเสนอเต็มเลยนะฮะ แต่พอดีท่านผอก็เล่นใส่หมดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าผมต้องพูดยังไงบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ ผมก็ต้องบอกนะครับว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้ และได้เห็นความก้าวหน้าของการพัฒนาเมืองอัจฉริยะในประเทศไทย ความยินดีนะครับ และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้ และขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ขออนุญาตเปิดงาน Thai Smart City Expo สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ ขอบพระคุณครับ
Two, one. Thailand Smart City Expo twenty twenty-five and Secutech Thailand twenty twenty-five is officially open. เริ่มแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ ขออนุญาตให้ท่านสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพในช็อตนี้กันก่อนนะคะ ร่วมกับแท่นที่เราได้มีการเปิดระบบ Activate Smart City Elevate Smart Living ค่ะค่ะ และสื่อมวลชนทุกท่านคะวันนี้เราจะมีทั้งหมด สี่ ช็อตในการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ Kindly recording these moments of the official stone of Thailand Smart City Expo and Secutech Thailand twenty twenty-five.
ส่งไปพี่ก้อยไอช็อปคนส่งพี่ก้อย